กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับหลังจากที่ แต่งงานเรียบร้อยนะครับทำพิธี เสร็จธุระนะครับเรื่องงานแต่งนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับพี่ๆเช่นเคยนะครับพูดคุยกันก่อนนะครับพอดีต้องบอกว่า หลังจากที่แต่งงานไป นะครับหลังจากที่ผมไปแต่งงานนะครับ กลับมานี่ใช้เวลาพระหาหลวงปู่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ กระแสหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับตอนนี้คือพระหายากมากนะครับพี่ๆพระหายากมากเลยนะครับกว่าจะหาได้แต่ละองค์นี่ลำบากจริงๆนะครับพี่ๆนะก็วันนี้ก็ ผมกะได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มาเยอะๆก่อนนะครับถึงจะมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ วันนี้นะครับต้องก่อนอื่นก็ต้องกราบนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผมยุทธบารมี มาโดยตลอดนะครับถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนนะครับก็พี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจผมก็คงไม่มี ผมในวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆนะครับทุกท่านวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับเป็นคลิปแรกหลังจาก แต่งงานมานะครับวันนี้ผมมี อะไรพิเศษพิเศษนะครับมาแถม ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ท่านใดที่ นะครับชมคลิปวันนี้นะครับผมบอกเลยว่านี่ครับ อ่ะนี่นะพี่ๆนะ วันนี้ผมมีนี่ครับของแถมนะครับพี่ๆนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะครับของแถมวันนี้นะครับ นี่ครับเศียรแปะลงสีนะครับพี่ๆเศียรแปะลงสีเนาะ อันนี้ผมท่านใดปิดพระผมก็จะได้อันนี้นะครับครบ 3,000 บาทนะพี่ๆนะก็จะได้ เลือกเลยนะครับมีของรางวัลมีอยู่3อย่างนะนี่มีเศียรแปะนะครับ1นะครับทำมาค้าขายนะครับเก่งอยู่แล้วเรื่องโชคลาภนะครับเศียรแปะ2ครับนี่ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับเป็นรุ่น ปี12นะครับอันนี้นะครับสวยนะครับหลวงปู่ผางนะครับนี่ครับง่ายๆเลยนะครับนี่ของแถม สุดท้ายครับนี่เป็นนั่งบัลลังก์กษัตริย์สวยๆเลยนะครับอันนี้ใครปิดพระผมก็จะได้ไปนะครับของแถมเนาะ นี่3รายการนะครับพี่ๆ ตอนนี้วันนี้พระเยอะนิดนึงนะพี่นะก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ทักมาหลังไมค์ทักมาอวยพร ให้กับผมนะครับยุทธบารมีนะครับงานแต่งนะครับวันนี้ผมมีราคาพิเศษเลยนะครับคลิปนี้ผมเปิดราคาพิเศษจริงๆให้กับพี่ๆนะครับ พระค่อนข้างราคาตึงมากและหายากจริงๆครับช่วงนี้เก็บได้ก็ให้พี่ๆเก็บเนาะผมมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เก็บจริงๆนะครับผมบอกเลยนะครับมาครับมาเริ่ม องค์แรกเลยนะครับพี่ๆนี่ นะครับองค์แรกนะ หายากมากนะครับไม่ค่อยเจอไม่เคยผ่านมือนะครับอันนี้หลวงปู่ดำริสร้างเองนะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จมาเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับอันนี้เขาเรียกเจ้าสัวนะครับแซยิดหลวงปู่จัดสร้างนะครับเป็นแซยิดเป็นเจ้าสัวแซยิดนะครับปี55นะครับทันหลวงปู่นะครับหลวงปู่ปลุกเสกเองเลยครับผมให้ดูนะ นี่ครับ ความสวยนะดูเนื้อหามวลสารนะครับไม่ต้องลงกล้องเลย นะ นี่ครับสวยงามครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากครับพี่ๆนะ นี่ครับความหนานี่ สวยจริงๆนะครับพี่มันไม่ต้องลงกล้องเลยครับท่านใดสนใจนะพี่ๆนะ ครับนี่นะผลนี้ผมเปิดราคาเบาๆนะผมเอาพร้อมกล่องนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับแสยิดนะครับทันหลวงปู่อยู่แล้วออกที่สุสานทุ่งมนนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับออกที่สุสานทุ่งมนนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกนะครับการจัดสร้างชัดเจนนะครับ ปี 2555 นะครับทันหลวงปู่ปลุกเสกเป็นสมเด็จเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับเป็นรุ่นแซยิดนะครับท่านใดสนใจอันนี้ผมเปิดเบาเลยพร้อมกล่องนะครับสวยๆอย่างนี้ผมเอาไป700บาทครับพี่ๆใครเร็วใครได้นะครับ700บาทนะครับผมเปิดแค่700นะ รับไปพร้อมกล่องนะครับเดิมๆประกันแท้ทุกรายการเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆเช่ากับผมบ่อยนะครับ ท่านใดเช่ากับผมบ่อยก็น่าจะรู้นะครับประกันแท้อันนี้นะครับช่องทางการติดต่อครับพี่ๆนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์นะครับ อยากเร็วก็ โทรมาได้นะครับ 0871361722 เลยนะครับ ของแถมก็มีตามที่ต้นรายการนะต้นคลิปบอกไปนะครับ ต่อไปครับอันนี้แจมนิดนึงเนาะผมเพิ่งได้มาผมอยากให้พี่ๆเก็บ <coughs> ตัวทีครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะผมมีมาองค์เดียวนะครับ <coughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเนาะสมเด็จปกโพนะครับหลังพระแม่ธรณีนะครับเป็นย้อนยุคปี59นะให้ดูความสวยนะครับออกโดยวัดโฆสิตารามนะครับ นะ สวยนะครับผมไม่แกะซีลดีกว่านะ ไม่อยากแกะซีลเลยเดี๋ยวจะแกะดีแกะให้พี่ๆชมนะครับเดี๋ยวแกะซีลเลย นะครับ มวลสารนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับนี่นะ นี่ครับ น้ำมันนะครับเป็นเนื้อน้ำมันเลยนะครับนี่ ปกโพชัดๆนะครับ ด้านหลังพระแม่ธรณีฝังพลอยเสกนะครับรุ่นนี้นะครับ ย้อนยุคนะครับสวยงามมากนะครับ ผมเปิดราคา700บาทพอแบ่งไปเลยนะครับสมเด็จพร้อมกล่องนะหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อก็นี่ครับนะ ขอได้ไว้รับนะครับ700บาทเหมือนกันนะครับโอ้โหพลอยเสกก็คุ้มแล้วครับหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ นะอันนี้มีขั้นมา1รายการนะพี่ๆนะขอขั้น1รายการหลวงพ่อกวยนะครับ 700บาทครับ นะครับต่อไปครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้ หายากนะครับออกสุสานทุ่งมนนะครับเป็น สมเด็จนะครับหงนะครับปกติ เราจะเจอแต่เนื้อขาวนะครับเนื้อชั้นหมากไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้ผมได้มาแบบ โหหายากมากนะครับพี่ๆไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับคลิปใครก็ไม่เคยเห็นนะครับเนื้อชั้นหมากครับรุ่นแรกโยครับเนื้อชั้นหมากนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องนะ เนื้อชั้นหมากนะครับผมเปิดราคาเบาๆแบ่งๆพี่นะครับ นี่ชั้นหมากแท้ดูง่ายครับประกันนะครับ เนี่ยให้ดูใกล้ๆนิด นี่ครับ ชั้นหมากจ๋าเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นสมเด็จนะเป็นโทษทีนะครับเป็น นี่พระผงชั้นหมากนะครับหลวงปู่หงนะ ออกสุสานทุ่งมนนะครับนี่ออกสุสานทุ่งมนนะ นี่นะหลังยันนะครับหลังยันหลวงปู่หงนะครับ ไม่ค่อยชัดเลย นี่ครับ เป็นหลังยันนะครับออกวัด นะครับ นี่นะครับเป็นพระผงนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับเนื้อชั้นหมากนะครับ นะครับ รุ่นแสยิดนะครับ96 ปีนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับแสยิด96 ปีนะครับหลวงปู่หงส์พร้อมกล่องเดิมนะครับ นะครับ นี่ครับพร้อมกล่องเดิมผมเอานะครับองค์นี้ผมเอาโทษทีนะครับผมเอา500 บาทพอนะครับพร้อมกล่องนะครับ เนื้อชั้นหมากนะครับ500 บาทนะครับ รุ่นมงคล96 ปีนะครับ <coughs> นะครับรูปเหมือนนะครับ ต่อไปครับพี่ๆนี่ครับ นี้ไม่ค่อยเจอแน่นอนผมบอกเลย นี่นะครับ นี่ครับพี่ๆนะ เป็นสิงห์นะครับสิงห์นะครับรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับออกปี48นะครับกระไหลทองนะครับโอ้โหเนื้อกระไหลทองหายากนะ สิงห์นี่ เป็น สิงห์นี่เป็นท่านใดที่ นะครับชอบนะครับเอาปกติ เนื้อธรรมดาก็หลายบาทนะผมไม่แกะดีกว่านะพี่ๆนะดูอย่างนี้เลยดีกว่านะครับแกะแล้ว ประกันแท้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับสิงห์กระไหลทองครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับพร้อมกล่องเดิม นะครับ เนื้อธรรมดาก็เล่นกัน700-800แล้วนะครับอันนี้เนื้อกระไหลทองนะครับ นะ ผมเอาราคาพิเศษนะครับ900 บาทนะพี่ๆนะครับสิงห์นะครับรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับอำนาจนะครับสิงห์อำนาจนะครับ ใครมีเก็บอำนาจบารมีนะครับทุกอย่างหลวงปู่ท่านปลุกเสกดีนะครับรุ่นนี้นะครับออกเมื่อปีนะครับ48นะครับรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับ900 บาทครับพี่ๆนะเนื้อกระไหลทองนะครับอันนี้เนื้อกระไหลทองนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนี่ นะครับบอกอีกทีนึงเนาะ นี่ 0871361722นะครับของแถมก็เลือกเอาเลยนะครับพี่ๆมี3รายการอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญปี53เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ เป็นเนื้อซาตินนะครับพี่ๆเนื้อซาตินนะครับ เนื้อซาตินหลวงปู่ท่านจะสร้างแค่599องค์นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับต่อโคชัดเจนเนาะเนื้อซาตินนะ เนื้อ ทองแดงรมดำก็เล่นกันหลายบาทแล้วนะครับ700-800นะครับอันนี้เนื้อซาตินนะ ซาตินผมเอาราคาเบาๆนะพี่ๆนะผมแบ่งเก็บเนาะสำหรับ FC ผมนะครับรุ่นเสาห้านะครับนี่นะครับหลวงปู่หงส์ดูความสวยครับสวยงามนะครับรุ่นนี้สวยงาม นี่อ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับความสวยนะครับ นี่ครับ นะนี่ สวยงามจริงครับรุ่นนี้นะผมเอา900 บาทครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิม นี่นะครับ เนื้อซาตินเนื้อซาตินนะครับนี่นะครับ900 บาทครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับต่อไปครับพี่ๆต่อไปนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าหายากเหมือนกันนะครับนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับนะเจริญพรบนนะครับเสมาเจริญพรสร้าง999องค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับเทพเจ้าแห่งสุสานทุ่งมนนะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆเนาะความสวยก็นี่ครับ ให้ดูนะใกล้ๆนี่นะครับ ไม่มีโดนนะครับจมูกร้อยเลยนะครับ นี่ครับพิคเนตนะครับ ประกันแท้เลยนะครับนี่ตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับแท้นะครับ แท้ทันหลวงปู่นะครับออกปี53เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ พิคเนตคมๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆตอกก็ชัดเจนนะครับ จมูกร้อยนะครับ นี่ครับจมูกร้อยนะ ผมเปิดแบ่งวันนี้ปกติ 1,100 แน่นอน ราคาเนื้ออัลปาก้านะครับตอนนี้วิ่งไปในเพจ 1,500 แล้วนะครับผมเห็นนะอันนี้ผมเปิด900 บาทแบ่งพี่ๆนะ นะครับท่านใดอยากเก็บก็ติดต่อมาแล้วกันเร็วๆนะครับพี่ๆผมมีแบ่งคือคลิปนี้ผมแบ่งจริงๆนะให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนผมได้มาแล้วกันนะครับ900 บาทครับพี่ๆนะ นี่ครับเจริญพรนะครับบนนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ ปิดตาเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขเสาห้านะครับ สร้าง599องค์อันนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับอันนี้ผมไม่แกะเนาะ ให้ดูอย่างนี้เลย อ่ะดูเกษานะพี่ๆนะ นี่เกษาเต็มๆแน่นๆนะนี่ นี่ครับ นะครับเนื้อชั้นหมากนะ สวยๆเลยนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่ใช้ดีมากเนาะเรื่องโชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมนะครับค้าขายได้หมดนะครับพี่ๆวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์นี่ดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นผมการันตีนะผมการันตีให้เลยนะครับพี่ๆ อันนี้ปิดตานะครับผมเปิด900บาทพอครับพี่ๆเนาะผมเปิดแบ่งพี่ๆทุกท่านนะครับ900บาทนะครับ ปิดตา53นะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับเนื้อชานหมากนะครับสวยๆนะ มือเต็มๆอย่างนี้นะครับนะชัดเจนนะครับเกษานะครับสบายทองนะครับของหลวงปู่ฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่ครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับ900บาทเช่นกันนะครับอันนี้เปิดราคาเบาๆให้พี่ๆเนาะเปิดราคาเบาๆนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ เดิมครับพี่ๆอันนี้ผมเปิดแบ่งราคาเบาๆนะอันนี้เป็น พระผงนะครับรุ่นยิ้มพิมพ์ใจนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับนั่งกรดนะครับด้านหลังเป็นพระพิฆเนศหลวงปู่หงส์นี่ครับ สวยๆนะครับอันนี้ผมราคาแบ่งนะครับพระสภาพ ก็หย่อนสวยนิดนึงแต่ก็เป็นเนื้อขมิ้นนะครับพี่ๆปกติผมได้มาผมจำได้น่าจะเป็นชั้นหมากนะดำๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขมิ้นนะครับเก็บได้นะครับใช้วัตถุใช้พุทธคุณเนาะนี่พระพิฆเนศคมนะครับสวยจะมีนิดเดียวนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้นะอันนี้ผมแบ่งให้นะครับ ราคาไปเลยนะครับราคาแบ่งๆเอาผมเอาแค่300บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะไปใช้พุทธคุณได้แท้แน่นอนประกันแท้ครับ นะ ประกันแท้แน่นอนครับ300บาทครับพี่ๆท่านใดอยากเก็บก็เก็บได้นะครับพระพิฆเนศสวยมากนะด้านหลังเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะ อันนี้ผมให้แบ่งเก็บนะ300บาทครับพี่ๆต่อไปครับต่อไป นี่ครับ อันนี้ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำนะครับ นะครับให้ดูก่อน เป็นเสมานะครับครึ่งองค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ ผมจำได้ว่าคลิป2คลิปที่แล้วผมเอามาแต่ไม่ใช่เนื้อนี้แล้วก็มีหูห่วงเนาะมีหูห่วงอันนั้นเป็นธรรมดาอันนี้น่าจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นหูตันนะพี่ๆหูตันนะครับเป็นเนื้อผมไม่มั่นใจว่าเป็นทองแดงหรือเป็นนวะนะครับเพราะว่า หูตันนะครับปกติถ้าเหรียญหูตันเนี่ยส่วนมากจะเป็นเนื้อบนๆนะอันนี้ผม แบ่งพี่เลยนะครับผมไม่ได้สนใจเนื้อนะแต่ประกันแท้ให้อย่างเดียวประกันแท้นะครับอ่ะ อันนี้เอาเป็นว่าหูตันรุ่นพิเศษแน่นอนนะครับแต่ผมถามเขาเขาบอกว่าเป็น ชุดของกรรมการเนาะชุดกรรมการหูตันส่วนมากจะมีหูเหรียญนะถ้าเป็นธรรมดานะ อันนี้ผมแบ่งเบาๆเลยพี่อ่ะนี่สวยๆแบบนี้แหละ นะอ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะครับออกปี55แท้ทันอยู่แล้วครับ นะวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ดีนะครับของหลวงปู่นะครับ สร้างอุโบสถนะครับเป็นวัตถุประสงค์หลวงปู่นะสร้างอุโบสถนะครับรุ่นนี้นะครับ เสมาเล็กครับเสมาเล็กหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยหน้าคมๆผมเอาองค์ละ500 บาทพอครับเนาะ แบ่งปันไปนะครับพี่ๆองค์ละ500 บาทท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ราคาเบาๆนะครับพี่ๆโอ้วันนี้พระเยอะนะ ไล่ให้หมดนะครับพี่ๆอ่ะต่อไปครับพี่ๆผมได้มา2ครับผมต้องบอกว่า นี่ นะ นี่ครับเป็น หลวงปู่นั่งบัวนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่นะเป็นนั่งบัวรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงปู่หงส์นะครับ เป็น นะครับพระผงนั่งบัวเนื้อดินปัทวีธาตุนะครับมีส่วนผสมของเนื้อดินปัทวีธาตุนะของหลวงปู่ด้วยหลวงปู่เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกเป็นนั่งบัวรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่หงส์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับบันดาลทรัพย์แท้ทันนะครับออกปี49นะครับจำไม่ผิดนะครับทันหลวงปู่เป็นเจ้าพิธีนะครับ นะเดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆนะพี่ๆนะพอจะได้เห็นความชัดเจนนะอ่ะนั่งบัวนะครับนะปี49นะครับหลวงปู่หงส์นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังยันนะครับนะ องค์นี้ก็เบาๆนะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ ผมเปิดแบ่งพี่ๆองค์ละ500เช่นกันนะครับนั่งบัวนะครับ นั่งบัวรุ่นแรกเนื้อดินปัทวีธาตุนะครับแล้วก็มวลสาร108นะครับหายากนะครับ ผมเอา500 บาทนะครับพี่ๆนะสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับนะ500ราคาเบาๆแบ่งเก็บนะครับพี่ๆผมแบ่งพี่ๆจริงๆนะครับสำหรับ FC ผมจริงๆนะครับผมแบ่งเก็บเลยนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับ นี่ อันนี้สวยนะครับเนื้อชั้นหมากนะครับ เป็นหลวงปู่หงส์นะครับพระผงหลวงปู่หงส์นะครับรุ่นอายุยืนนะครับ อายุยืนนะครับปี51นะครับอายุยืนนะครับเนื้อชั้นหมากยืนถือไม้เท้านะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับนี่ครับรุ่นอายุยืนใครได้ นี่ครับนี่หลังอายุยืนนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับพี่ๆมวลสารสวยนะครับรุ่นนี้ นะ นี่ผมให้ดูนะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะนี่คมๆอย่างนี้เลยนะครับมวลสาร นี่นะครับ รุ่นอายุยืนนะครับพี่ๆอายุยืนนะ นี่ครับคมๆสวยๆเลยครับ โหเป็นแท่งเลยนะครับหายากนะผมไม่ค่อยเจอหรอกนะผมเพิ่งเจอนะครับ อายุยืน นะครับอายุยืนเนื้อชั้นหมากสวยๆเลย องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันที่ อายุยืนนะครับผมเปิดเนื้อชั้นหมากที่900 บาทนะพี่ๆนะผมขอ900นะองค์นี้หายากจริงๆนะครับไม่ค่อยผมไม่ค่อยพี่ก็ไม่ค่อยเห็นผมเอามาหรอกผมเพิ่งได้นะผมขอ900นะครับ นะสวยนะครับ ต่อไปครับต่อไป นะครับนี่ ขุนแผนครับ ขุนแผนรุ่นยิ้มพิมพ์ใจหลังหนุมานเชิญธงอันนี้มีพี่ๆเขาปิดไปแล้วนะมีพี่เขาจองไว้แล้วเนาะขอบคุณพี่ๆหลังไมค์นะสวยนะครับ นะครับนี่ นะครับ พระผงรุ่นนี้สวยมากขุนแผนเมตตามหานิยมนะใช้ดีมากนะครับขุนแผนของหลวงปู่นะครับ นี่ครับหนุมานคมๆนะครับปิดไปแล้วนะอันนี้ผมให้ดูเนาะพี่ๆเนาะมาแบ่งกันชมนะ ต่อไปครับ เจ้าสัวนะครับนี่เจ้าสัวรุ่นนี้รุ่นธนสารสมบัตินะเป็นเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับสวยครับเดิมๆนี่ครับ อันนี้ก็พี่เขาจองเนาะอันนี้ได้มาพี่ก็จองนะเขาทักหลังไมค์ขอบคุณพี่ๆหลังไมค์นะทุกท่านนะครับพอดีผมจะลงคลิปพอดีนะครับก็เอามาให้ชมนะครับ นี่นะครับไม่ต้องบอกราคานะครับนะ ต่อไปครับพี่ๆนี่ เนื้อชั้นหมากของหลวงปู่สวยทุกองค์เลยเนาะครับพี่ๆนะผมว่าสวยทุกองค์นะผมดูนะ <coughs> นี่ครับ ประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆประกันแท้ทุกรายการเหมือนเดิมนะครับ นะครับโอ้แสงจ้าอานีนี่นะครับ คมๆอย่างนี้เลยนะครับหลวงปู่หงส์นะครับรุ่นแสยิดนะครับหลังพระพิฆเนศเนาะ สวยๆนะครับอันนี้พี่เขาก็ปิดหลังไมค์ไปแล้วนะต้อง ก็พอดีจะเอามาลงไลฟ์พอดีก็เขาขอปิดหลังไมค์ไปนะครับ นะ พี่ๆขาประจำนะครับสวยงามนะครับนะสวยงาม ต่อไปครับพี่ๆนี่องค์นี้นะผมได้มาองค์หนึ่งนะครับพี่ๆนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขาตามหากันเลยนะครับ นะนี่เป็นเสมามหาอุดหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเหรียญนี้สวยมากนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากครับดูด้านหลังนะ นี่ นะครับหลังยันครูนะครับรุ่นพิเศษรุ่นสร้างอุโบสถหลวงปู่หงส์ครับเขาเรียกเสมามหาอุดสร้างปี48นะครับประกันแท้ตลอดชีพครับอันนี้ผมเปิด900 บาทเหมือนกันนะครับผมขอเปิด900เพราะว่าหายากนะครับรุ่นนี้รุ่นสร้างอุโบสถเป็นรุ่นเสมามหาอุดรุ่นประสบการณ์นะครับ900 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่ๆสนใจท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนะ สวยๆแบบนี้เลย900 บาท นะต่อไปครับพี่ๆอ่ะ สีผึ้งนะครับเอาอันนี้สีผึ้งหลวงปู่กวนเองเลยนะครับพี่ๆนะนี่ดูเนื้อนะครับ สีผึ้งนะครับเมตตานะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับเอาไปใช้เนาะ ตลับนี้เต็มๆเลยนะครับ ด้านในผมไม่กล้าอันนี้ดูนะแหวกดูว่ามีน่าจะมีนะครับเม็ดแร่นะอยู่ในนี้นะครับ นะ หอมๆนะครับหอมอันนี้สีผึ้งหลวงปู่ผมเปิด500 บาทนะครับพี่ๆแบ่งเนาะ นะแบ่งเลย500 บาทนะครับหลวงปู่หงแท้ทันอยู่แล้วนะครับหลวงปู่นะ500 บาท ครับพี่รายการสุดท้ายนะครับพี่ๆรายการสุดท้ายนะที่จะมาแบ่งปันนะ ชั้นหมากนะอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ พระพิฆเนศเป็น ดูด้านหลังฟองเต้าหู้ขึ้นเต็มเลยนะครับเข้มขลังมากนะครับ นะ นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้พี่เขาจองไว้นะครับ พอชอบพิฆเนศด้วยนะ อันนี้ให้ดูเฉยนะครับ นี่นะครับนะครับพี่วันนี้ก็ ครบถ้วนนะครบถ้วนนะครับ ผม พยายามนะครับผมยุทธบารมีนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งจริง ๆ นะครับ ที่ ให้การสนับสนุนผมเรื่อยมานะครับ วันนี้คลิปก็ ยาวค่อนข้างยาวนะครับอ่ะพี่ๆนี่นะ ของแถมแล้วกันนี่ท่านใดสนใจท่านปิดพระกับผมก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่ครับนะนั่งบัลลังก์เนื้อสามกษัตริย์ หลวงปู่ผางนะครับนะนี่ปี21โทษนะครับ แล้วก็ เซียนแปะลงสีนะ ปิดพระกับผมก็ได้ของแถมไปแล้วกันนะครับ พี่ๆนะ วันนี้นะครับ ผมยุทธบารมีนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ พี่ๆวันนี้ก็ หาพระมาให้พี่ๆนะได้เช่าหาบูชากันนะครับ เพื่อพึ่งบารมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เช่าบูชานะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ก็ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองเข้ามานะครับ ท่านใดสนใจที่จะเช่าบูชาพระกับผมนะครับ นี่ก็เบอร์นี้เลยนะครับพี่ๆผมเปิดราคาเบาๆนะครับ พี่ไปดู ไลฟ์อื่นหรือไปดู YouTube ช่องไหนก็ได้นะคะไม่มีเบาเท่าผมนะครับ ผมเบาสุดแล้วนะครับ ผมเปิดแบ่งจริงๆนะครับ ผมไม่ได้หวังผลกำไรอะไร ผมเปิดแบ่งพี่ๆทุกท่านนะครับ ให้เก็บ ของหลวงปู่นะครับนะตามนี้นะครับพี่ๆ0871361722 แล้วก็ไลน์สนใจก็ติดต่อมาของแถมก็ตามที่บอกไปแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ